สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Cookie Run Tower of Adventure นะครับศึกคุกกี้บุกหอคอยนี่เองนะครับ โอ้โห เปิดให้บริการทั้ง สอง store เลยนะครับ ผมก็มีในส่วน iOS แล้วก็ Android นะครับ ใน พี ซี มาหรือยังอันนี้ไม่ทราบนะ แต่ว่าน่าจะมาแล้วแหละ เกมแอคชั่นนะครับ ลุยสำรวจด่านบังคับ บังคับลุยแบบ Adventure นะครับ เป็นเกม สาม ดี นะ ก็เล่นแล้วสนุกดีสำหรับคนที่ชอบแบบแนวเกมผจญภัยนะครับ มีระบบต่างๆมากมาย มี solo multiplayer โหมด raid อัน dungeon แห่งการเติบโต วงกตแก้วนะครับ แล้วก็ raid champion กาชาสุ่ม อันนี้ขอขอรีวิวระบบต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะบอก tier ตัวละครแล้วก็วิธี re ไอ ดี นะครับ เกมนี้ re ไอ ดี ง่ายมากเลย โผล่มาเริ่มเริ่มมาให้เพื่อนๆกดคำว่า guest ครับ พอก้าวพอเข้าเล่น guest มาเนี่ยให้เพื่อนๆเล่นไปถึงแค่ด่านหนึ่งสองครับพอด่านหนึ่งสองเสร็จมันจะเปิดสุ่มแค่นี้ครับสุ่มได้เลยอ่ะเพื่อนๆอย่าลืมไปรับจดหมายตอนนี้ยังไม่มีโค้ดนะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีจะมาแจกเนาะ แต่ที่ถามมาตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีนะ เออทางทีมงานเขาบอกบอกว่าตอนนี้อยากให้ผู้เล่นแจกโค้ดอ่ะ คือมันจะมีโค้ดของผู้เล่นนะที่ส่งกันไปส่งกันมาเออเขาอยากให้อย่างนั้นไปก่อนนะประมาณนี้นะ อ่าพอเราพอเรารับจดหมายมามันจะมีแจกไอ้นี่ให้อยู่แล้วครับคุกคุกกี้เอ่อรส คาโมไมล์นะ <laughs> ชอบจริงๆเลยว่ะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้น tier ให้ดูก่อนนะครับ อ่าโหมดเนื้อเรื่องกับโหมด dungeon จะมีอยู่โหมดซ้ายกับโหมดขวานะครับโหมดเนื้อเรื่องคือฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็โหมดฝั่งขวาก็คือโหมด dungeon นี่เองนะครับ ตอนนี้ที่เขานิยมจะมีในส่วนตัวไหนบ้างใช่ไหมครับ จะมีในส่วนตัวไหนบ้างก็คือโซดานี่เองนะครับ น้องคุกกี้รสครีมโซดานะครับ มีเห็นตอนนี้โซดาบวกการ์ดจะแพงสุดนะ มีเห็นเขาขายกัน สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย up แบบเพื่อนๆลองไปดูราคาในบอร์ดเอาแล้วกัน ต่อไปจะเป็นในส่วนน้อง น้องข้าวไลท์นะ แล้วก็เลมอน ถ้ามีการ์ดจะยิ่งแพงนะครับ น้องข้าวไลท์ครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือเอาง่ายๆแบบเข้าใจง่ายเลยก็คือไอ้สองตัวนี้แล้วมันแพงครับ ก็แต่ถ้าเกิดจะแพงกว่าเดิมก็คือเพื่อนๆจะต้องเปิดตัวละครให้ได้แล้วก็เปิดการ์ดให้ได้คู่นะครับ ถ้าตอนนี้เพื่อนๆได้รสโซดาบวกการ์ดแพงมาก แล้วก็เป็นในส่วนข้าวไร้บวกการ์ดอีกโอ้ไม่ต้องห่วงเลย ราคาพุ่งแน่นอนนะครับ แต่เพื่อนๆต้องไปดูราคาเองนะหมีขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปกระทบวงการ <laughs> นี่น้อง การ์ดเข้าไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่การ์ดการ์ดเข้าไลท์นะครับ เปิดเอาอันนี้เดี๋ยวหมีบอกเทคนิคก่อน เปิดตัวให้ได้ก่อน เปิดตัวได้เสร็จเปิดการ์ดตัวนั้น เอาให้จบทีละตัวก่อน อ่า อย่างเช่นแบบเริ่มมาเปิดโซดาก็บวกการ์ดโซดา อ่า ต่อไปเปิดข้าวไลท์เสร็จแล้วก็เอาการ์ด ถ้าได้สี่ตัวนี้ขายแพงแน่นอนครับ เอ้ยต้องบอกว่าสองตัวบวกการ์ด อ่า แค่นี้ครับ อ่า ต่อไปคือการ Re id เกมนี้ Re id ง่ายแต่เพื่อนๆต้อง อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPhone นะครับ ค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋อ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับ แต่ว่านะครับ ต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับ สามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สาม จี กับสาม กิกนะครับ สามสิบ กิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่ กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหก กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ เข้า guest นะนี่มีแนะนำต้องเข้า guest นะ ถ้าเกิดไม่เข้า guest ไปเข้าเมลนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับอ่ะกดขวาบนนะครับ กดขวาบนเสร็จแล้วกดการตั้งค่าเห็นไหมขึ้นมาขึ้นบัญชีเพื่อนๆเห็นเขาว่า logout ไหมอ่ะเดี๋ยวหมีวงให้ดูครับ แค่นี้เองจบแล้ว logout เสร็จเพื่อนๆก็เข้า guest แค่นี้ครับจบเลยเออแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะ ถ้าเกิดสมมติได้ตัวดีมาก็เออเอาไปลงขายก็อย่าลืมผูกเมลนะครับ เดี๋ยวอาจจะแบบเราไปกดพลาดไป logout ขึ้นมานี่ไปเลยนะ อ่ะแค่นี้ครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับสำหรับ Cookie Run Tower Adventure นะครับ เดี๋ยวหมีคงมาทำไกด์เรื่อยๆนะ อ่า อ่าขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกัน อันนี้มาช้าไปวันหนึ่งเลยเนาะ คือตอนนี้เกมมันทำเยอะมากอะโอ้โหแบบไอช่วงประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้าในเกมเปิดเยอะมากครับ ประมาณ สี่ ห้า หก เกมเลยนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ